นี้เป็นผ้าฝ้ายสีน้ำตาลนะคะสามมีมีเดี๋ยวนะ ผ้าพื้นมีนะคะ ตัวนี้สีที่เข้ากันนะ ถ้าใครไม่มีสามารถสั่งที่ร้านได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็น เป็นผ้าแพรวาลายขอพระราชทานเหมือนกันนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ สีม่วงนะ ตัวนี้ใครสั่งขอให้สั่งเป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงนะ ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ตัวผ้าเป็นผ้าฝ้ายสวยมากสีม่วงนะ ต่อไปนะคะเป็น ฟ้าอมเขียวนะคะ สีฟ้าอมเขียวนะ ตรงตัวนี้เป็นผ้าฝ้ายหมดเลยนะคะ เป็นผ้าแพรวาลายขอพระราชทานนะ ใครที่ไม่ชอบลายขอใหญ่ๆนะ ตัวนี้ลายขอจะไม่ใหญ่มากนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นฟ้าอมเขียวนะ จ้ะ ต่อไปนะคะเป็นสีแดงนะคะ สีแดงจ้า สีแดงนะ ตัวนี้นะ สีแดงก็สวยนะ ใครที่ไม่ชอบเป็นผ้าไหมสั่งผ้าฝ้ายได้นะ ตัวนี้เป็นผ้าฝ้ายลายขอพระราชทาน อ่ะ สีแดงสามร้อยเก้าสิบบาทนะ ต่อไปนะคะ เป็นสีน้ำเงิน เป็นสีมาใหม่นะ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ สั่งได้เลยนะคะ สนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลย อย่าลืมดู อี พี ด้านหัวมุมด้านซ้ายมือตัวนี้นะคะ จะได้ภาพที่ตรงปกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ